ดาค่ะกับพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุด
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มางานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Uranus Clinic นะคะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งกับ Uranus Clinic แบบเต็มตัวแล้ว ก็อยากฝากทุก ๆ คนเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะดูแลผิวหน้าของตัวเองที่ไหน ก็อยากจะเชิญชวนทุก ๆ คนนะคะ ลองมาลองที่ Uranus Clinic มาตรวจสภาพผิวหน้า แล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Uranus Clinic ค่ะ
ของของมุกดานี่คือในพรีเซนเตอร์ตัว
ตัวภาพรวมทั้งหมดเลยค่ะ
ภาพรวมทั้งหมด เป็นไงบ้างทำทำไมถึงตัดสินใจมาร่วมงานกับยูเรนัส
ก็ ก็ต้องบอกว่าเราร่วมงานกับ Uranus Clinic มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เห็นการเติบโตของยูนะ Uranus Clinic ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือว่าคุณหมอหรือพยาบาลทุก ๆ คนเนี่ยเรารู้สึกว่ามัน มันครบทุกอย่างจริง ๆ แล้วมันก็น่าเชื่อถือมาก ๆ สำหรับตัวเรา เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราสบายใจที่แบบ เออ เราจะร่วมงานกับที่นี่ต่อไปยาว ๆ ก็เลยตัดสินใจมา
แต่ละคนล่ะคะหนุ่มๆแต่ละคนที่รายล้อมมุกดาคุณตรี
ครับผม
คุณร่วมงานกับยูเรนัสมา
ก็น่าจะพอๆกับมุกดานะครับ ก็ก็เป็นพรีเซนเตอร์อีกอีกตัวหนึ่งของยูเรนัสเช่นกันครับก็ยินดีกับมุกดาเช่นกันที่เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของยูเรนัสคลินิกครับ
เออ welcome เนาะ welcome
welcome ก็ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ครอบครัวยูเรนัสครับ
เออคุณเหน่งล่ะคะร่วมงานกับยูเรนัสอยู่ในจักรวาลเหมือนกัน
อ๋อผม ก็ผมผมอาจจะยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าผมก็ร่วมงานกับยูเรนัสมาแบบหลากหลายงานมากก็ตั้งแต่แบบปีที่แล้วก็แบบโหไปไปทุกจังหวัดแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณยูเรนัสด้วยที่ให้ผมได้ explore จังหวัดใหม่ๆเพราะพอพอไปทีนึงปุ๊บก็แวะเที่ยวต่อเลยอะไรเงี้ย <laughs> ก็ขอบคุณยูเรนัสมากเพราะว่าพอได้ร่วมงานก็ได้เห็นแบบบรรยากาศในคลินิกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพวกอุปกรณ์ต่างๆเครื่องมือการทางการแพทย์ต่างๆ แล้วก็คุณหมอต่างๆอะไรเงี้ยก็เราก็แอบแบบ consult ด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมาก
เล็งละจ้า
ครับผมก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้เข้ามาร่วมงานเปิดตัวที่สาขานี้ในวันนี้นะครับผมเมื่อวานผมเพิ่งไปที่อีกสาขาหนึ่งกับพี่มุกดาแล้วก็พี่คิวนะครับที่เวสเกตใช่ครับก็เป็นแบบยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลย
อืมไปด้วยกัน
แต่ว่างานวันนี้จัดออกมาได้พิเศษมากๆครับ ผมก็เชื่อว่าที่นี่น่าจะเป็นตัวเลือกให้หลาย ๆ คนที่สนใจเรื่องการดูแลผิวครับผมฝากด้วยครับ
ทีมก็ร่วมงานกับยูเรนัส
ครับผมก็จริงๆก็อยู่ภายในครอบครัวยูเรนัสคลินิกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่มาร่วมเฉลิมฉลองอ่าการเปิดตัวคลินิกหรือไม่ว่าครั้งนี้นะครับผมการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่มุกดาฮะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็แน่นอนงานแต่ละงานของเราเนี่ยจัดยิ่งใหญ่มากๆเลย เมื่อวานก็อย่างที่พี่เล้งบอกไปนะฮะว่าไปที่เซ็นทรัลเวสเกตมาแล้ว แล้ววันนี้ก็ที่ The Mall Lifestore บางกะปิก็ยิ่งใหญ่เช่นกันแล้ววันนี้เนี่ยโอ้โหบรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยทีเดียว ดังนั้นก็ดีใจมากๆที่ได้มาวันนี้ครับ
ดา
ค่ะ
ฝากแฟนๆหน่อยกับการมาร่วมงานกับยูเรนัสครั้งนี้ชวนชวนแฟน
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุก ๆ คนนะคะ ก็อย่าง อย่างที่ทุก ๆ คนบอกไปว่า คือสำหรับใครที่อยากดูแลตัวเอง มุกก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจให้กับ Uranus Clinic ดูค่ะ รับรองว่าทุก ๆ คนจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก็จะสวยหล่อแบบพวกเราตรงนี้ค่ะ
ๆเออโอเค อินเสิร์ตค่ะทุกคนถ่ายรูปรวม